โอ้ย
กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง
พอดีแหละอัน
เอฟ ซี ทุกท่าน
ว่าจะน่าตกใจขาดเชือก
ไม่ได้มาพบมาพ้อกระซองแม่ขิงคำบ้านนา มาเฮือนนางจอยพี่น้อง หัวหน้าอันสั่งหัวหน้าสั่งลุย ว่าอัน
พี่น้อง
ให้ ให้ ให้มาหานางจอยพี่น้องมาถามความรู้สึกนางเนาะ
ถามมึงเป็นอะไรเกี่ยวของเครื่องบ้าน
เออว่าเครื่องบงเครื่องใช้ที่นางได้เนาะเป็นอันใดนางมีความรู้สึกอย่างใดพี่น้อง
ไปกลางลุ่มตะลอยหยอกเฮ้ยกระเป๋าเว้ย
แล้วก็ถามนางว่าเออ ขาดเรืออยากได้หยัง ลักๆนะเฮ้ย
หัวไปใส่จอย เฮ้อ ไปจอสาง
โอ้พัวบ่อยู่มื้อนี้
หัวไปอยู่อยู่กับลูกแล้วบัดนี้พี่น้อง
อ่า
เป็นเรื่อง
ขึ้นเทิงปะ
หมวนก็ที่เกิด
ถูก
ปูละร้อย เครื่องในกระเป๋าน่ะนั่งอ่ะโฮมพกนะ มันรู้มันรู้โปรด
อืม โอ้มาวันนี้เฮือนซ่านนางสะอาดสะอ้างขึ้นนะพี่น้อง
เออมึงก็ต้องบอกนาง
หูจักเมียน
มึงก็ต้องบอกนาง
เมื่อวานนี่ฮะบอกนางพี่น้อง
เอ้ยบักน้อย
อาจอยสบายดีทักทายนี่ล่ะ
สวัสดีพี่น้อง
เด้อสบายดีพี่น้องป้าลุง
ทางนี้น้ำ สวัสดีพี่น้องเออ
เออเขาบอกนางให้นางเมียนเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อนครัวกับป้าดหลาเวลาลูกนอนกะดีนี่
อ้อยบ่มีบ่
ปัดลงให้มันสะอาดสะอ้างขี้เถ้าขี้เถ้า
ใส่
มันจะบอกปิ้วใส่ดังลูก
มันอยู่ในใส่ หืม เมื่อวานฉันก็ไปให้อีกครั้งเมื่อวานนี่
โอ้ยอันนี้
อย่าออกด้วยร้อยอยากเบิ่งมันเด้
อันนี้นางกับพันในไส้ได้พี่น้องนางยังแพงอยู่
เฮ็ดได้ลูกกับห้ามเหี่ยวบ่ลูกบ้าง เหี่ยวมาจังลอย
ยังแพงบ่บ่อะไร ยังบ่ใส่
เพลงเอ้ยบ่ตีแหละ
ได้ของใหม่
เด้พี่น้อง ไม่ยังอยากนอน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่
อัน
เหี่ยวบ่
โอ้ย เป็นน้ำค้ามหวานให้กินยังก็เฮ้ย น้ำค้ามผักมาว่ะเฮ้ย
อ่า อันหางจระเข้ต้นหางจระเข้ล่างล่างย่างมันออกแล้วกินมันมันว่ะ
แต่ท้องท้องลูกสิหยบมันว่ะ
มันมีบ่ลอยมีก็ให้โตให้บอกบอกผัวโตหามาให้
บอกพัว
เด้อ หางจระเข้
อันพอวาน นางค้ามหวาน มันเป็นคือโตแต่โตยังน้อย
เอ้ย
โตยังน้อยก็เป็นแนวนี้ว่าสันพี่น้องมันเป็นกรรมพันธุ์
ปะคำ
แต่นางจอยแต่นางจอยยังน้อยอันนางค้ามก็บอกว่า อันนางจอยน่ะเป็นคือลูกนี่แล้ว
อืม น้ำหน่อย
ขี่หายอยู่บ่ขี่หายอยู่นาง อุ้มเอา
ไปสวน
ฮะ อืม เขาอ่าเขาว่าเป็นคือแม่เป็นคือแม่มันแต่ยังน้อย
เป็นคือนางจ่อยแต่เนี่ยบ่จ่อยแม่นอะดีบ่
จักแล้ว
พอเห็นเราคนเป็นตาญาติ
อืมเป็นตาย้านนะ
เป็นตะหยานเป็นตะกะบาปมันแล้วเป็นตะสงสาร
เออแล้วยังว่า
เป็นตาสงสาร
พอไปฮอดเวียงประมาณนี้นะฮอดตะวันผม
อย่าให้ลูกแง้นไรอุ้มลูกนะลูก
คอยเราไปนะ
เออ
ว่าพอมาจะให้ไปซื้อยาสวน
เบิ่งบักหลาหน่อย
ว่าคนน้อยคนนี้นะต้องใช้ยาสวนตลอด
โอ้ยจะแม่นเพิ่นแง้นมันดีกว่าเอาลงมากับบ่ลง
ฮะ
ขี่ก็ออกนี่มัน
ยาสวน
ขี่บ่ออกบ่
ออกน้อยเดียวนึงนี่นะเมื่อท้องมันยังเบ่งมันขัดพอตัวมาแล้ว
มันอยากเอาเลยให้มันเอากินนมซะเฮ้ย
โอ
ไปซักยาก็แม่
้
มันอยากแล้วเอากินนมซะ
ลูกคนมาเพราะจะไปซักยาแม่มันจะบ่มีรถไป
เออนี่ย่าลูกนะบ่
อันหมอยานั่นยาหมอ่จัดมาให้
ยาแม ของแม่
พอไป คอยขึ้นสวรรค์แล้วหมอมาให้
ของแม่กินยาแผนโบราณสำหรับ
เออ
คอยขึ้นสวรรค์อันนั้นของแม่ตัวนั้นของแม่แม่มันกินอะไร
แทนการอยู่ไฟ อ๋อสำหรับแทนการอยู่ไฟ
ตัวไหนตัวนี้
อันนี้ยาลูกอันนี้นะนี่พอขึ้นสวรรค์แล้วก็เอายาตัวนี้มาให้มันนี่ท้องผูกมัน
อันนี้ของลูก
เออเจ้าน่ะเป็นยังกับเขาเป็นไอ้น้องบ่
อยู่หนึ่งเลย คอยเป็นเอื้อยผู้ชายแหละ
เออจะเป็นเอื้อยเออ
น้องคอยได้เออ คอยจะมาพ่อแม่นาเฮ็ดเฮ็ดนะ
อืม
แล้วก็ไปแทนน้องจะได้เห็นหลานเป็นเมื่อนะเอ๊ะเอ๊ะอยู่เลย้
โอ
นี่ก็ว่าสิ
เอากินเหรอร้อย
ชื่อยาสวนเนาะ
เออท้องแล้วมัน
เอออันเขาว่าเป็นยังสายาย
โอ้ยคอยกันเลย
หมอน่ะบอกว่าเป็นยัง
หมอน่ะก็ว่า
เป็น มันจะเกิดแบบกรรมพันธุ์บ่
อันนี้เป็นป้าพี่น้องเป็น
เออมันบอกกับว่ามันเป็นห้องปุ้งหาห้องใหญ่แล้วหมอใส่หมอเป็นอะไรจะเช้าถามหมอน่ะคอยก็
เป็นเอื้อยของผัวนางจอย
หมอก็ว่าพอเช้าแล้วท้องไปแล้วนี่เขาบอกไปผ่าตัด
ผ้ากระเสียงมันหน่อยเกิน
เสียงเออเพิ่นก็เสียงแหละ ว่าเมื่อเขาก็ว่าเมื่อซะก่อน
พอเพื่อทายกับมาบ้านเฮาดีกว่าเนาะ
เออ เข้าไปเพิ่นก็เบิ่งว่าแล้วหมอเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นก็เบิ่งปรับก็เอิ้นแม่นไปถามโลดมันจะมีเงินเท่าใด
อืมเขาถามนะ
มีเออมีเงินอยู่สองสามแสนกีบมีแล้วโอ้ยเพิ่นว่า
สองสามเกตเออ
อืม
เออ พอซื้อกินสองสามมื้อแล้วเพิ่นว่า ก็เท่านั้นแหละอยู่อยู่ซอยมันแพงเนาะกับเขานะ
เออ แม่นแหละ
แม่น
ขอก็อยู่ได้สามคืนก็พาน้องไผ่ลงมา
เออจะไปกับสองคนนี้
อืม
อ่ะสองคนแล้ว
อืมอืม
เออเล่าพาไปพี่น้องเอื้อยเอื้อยเอื้อยเขา
อืม คอยแล้วยังมาพาไปนะอีต้นลาน
อืมเออหน่อยบ่เบิ่งไผสิเบิ่งเนาะ
เอออีต้นลาน
อืม ก็มันใกล้มาเบิ่งแล้วมันก็เมื่อนี่
ถูกกระเบิ่งสมถูกแหล้ว
เออคอยก็ว่านั่นนะก็เบิ่งได้แต่หูแต่ตานะคอยก็ซอยเขา
ได้ได้แล้ว เออเบิ่งในแต่หูแต่
แม่น
เจ้าบ่ได้
ตานี่จ่อยยังได้
อืมเรื่องไหนจ้ะ
บ่คันผ่าเนาะว่าถึงมีเงินกับบ่แม่นว่าบ่อยากรักษาดอกเนาะมันเสี่ยงหั้นนะ
แม่นอยู่ แม่นอยู่มันเสียงนิดหน่อยไป
มันเสี่ยงพี่น้อง
อันนี้ก็คอยกันแล้วแต่กรรมแต่เว้นมันนะเขาเบิ่งเมื่อกี้นี่ก็คอยคิดในใจเขาว่ามันสิรอดจะบ่หักแล้วแต่
แม่น อ่า
โอ้ยอยู่ในห้องหมอน่ะคอยห้องไห้พุ่นน่ะห้องไห้แล้วมันน่ะ
อืม
ไห้เล็กน้อยฉะนั้นแม่น่ะเมื่อแต่ว่าเมาอยู่
นอนน่ะมีแต่แงนทะเลทะเลจับลงมากับลงคอนะ
แม่บ่จาก อืม
กับแงน
อ่า
เด็กน้อยลางคนผู้เขาเลี้ยงง่ายเขาบ่ได้แงนได้เขาแนวนี้ได้
แม่ลูกเจ้าแล้วยังวะเพราะว่ามันสิยังอยู่บ่
จักแล
จังได้
หากเลี้ยงเบิ่งกรรม
แล้วแต่บุญเออ
แล้วแล้วแต่บุญ
เนาะเขาก็แม่น
เลี้ยงไป
แต่กรรมกันหากมันยาวกัน
แต่กรรมเขาก็ว่า
แต่คันสวนหลายมันก็ลำไส้ก็บ่ได้ดีนะ
พ่อคอยกับบริชวนตะเฮงแล้ว
บ่สวนแล้วมันถ่ายอยู่ซะ
อืม
ให้น้อยเดียวว่ามือเช้ามือเช้านี่ก็ได้
นาง เหี่ยวเด้ซะ
เหนียวอยู่บ่เช้านี่ก็คือบริเวณเหนียวผ้าห่มผ้าอ้อมก็คือบริเปียก
ใบลอยท้องมันใหญ่กว่าเก่าบ่
เก่าเก่านะข่อยว่า
เบิ่งให้ลอยอารมณ์มึงดู
อ่ะนอนลองดูหานางนอนดู
อารมณ์มึงอยู่ไรอารมณ์มึงอยู่นะ
บ่คันบ่นอนบ่ฮู้
อารมณ์ มันแล้วพอเราอึ้ง
คันนอนแล้วมันสิหู
มันเบ่งจะไปบ่ได้ไปเบิ่งบ่มันบ่นอน
บายบายอ่านสุภาพบายมื้อน่ะมามื้อสุภาพมา
บ่
มันล้มอยู่บ่
ตำอินน่ะ บ่เลมันมันมันแข็งแล้วมันฮ้อน
แข็งบ่ลอย
เบิ่ง
ท้องมันฮ้อน
บายมึงดูหัน เด้
โอ้โห
แล้วมันลั่นนะ
แข็งบ่
อือ
ยายมันลั่นแบบกลึกกลักกลึกกลัก
เออมันออกอยู่มือเลยเอาไว้ก่อนนะ
บ่บอกหลาหน่อย
เห็นแล้วยังมาโอ้ยว่าสงสาร้ดิว่าจะเสร็จกันได้
โอ ย
เขาก็ย่างลงมาเบิ่งไงพอมาเบิ่งแรกมือเสานี่กันไปใส่พรไปซื้อยามาสวนนะข่อยจะสวนให้ร้านก็สวนก็สวนหน่อยๆนี่แหละ
แต่เอื้อยมันว่านางคำน่ะว่าแม่มันนี่ก็เป็นแนวนี้แต่
ก็เป็นนี่ว่ะ แม่เป็นนี่ว่ะ
อืมนางจอยนะ
ยังน้อย นางจอยนะ
เป็นแต่อย่างน้อยเป็นอันนี้
ก็เป็นแนวนี้
อืม
หากจักสิสภาพสิแนวนี้หรือบ่หั้นนะ
เนาะแม่แม่มัน
อืม
แบบ
สิแข็งแห้งกว่านี้มาจัก
อืมอันนี้นะมันบ่แข็งแห้งเลย
อ่ะอืม
แต่ก็จักว่าถามแม่ว่าฮอดเดือนแล้วจ่อยจัก คอยกันมาจื้อคือกัน
อ้าว ห่อเดือนอยู่จ้ะ
เฮาบ่ทันหอดเฮาอะ
ฮอดเดี๋ยวพอจักมันเกิดเดือนสิบเอ็ดไง
บ่ทันหอดเลยบ่ทันหอด
ฮะบ่ เดือนสิบเอ็ดตอนนี้เดือนสิบสอง
เดือนสิบเอ็ดก็จักว่าปลายหรือกลาง
เขาไปเบิ่งวันที่เขาเดินมันจดไว้อยู่พอพอมันจดไว้ในค้างเงิน
บ่เออเออ
เออเบิ่งวันที่เขาหูเนาะ
เดือนสิบเอ็ดก็จังปลายให้กลางตอนนี้ก็เดือนสิบสองมันก็ออกมา
เบิ่ง เบิ่งวันที่ซะก่อนวันที่มันมันเกิดเดือนสิบเอ็ดนี่ เพราะว่ามันวันที่เท่าไหร่ละมื้อน่ะเช้าบอกสิบห้าเนาะ
สิบห้า
สิบห้ามื้อนี้วันที่สิบห้า
อันนี้สิบห้าเบิ่งเบิ่งพอมันเกิดก่อนนี่
โอ้ยบ่บ่นาง
พอแล้วบ่เดือน
ถามว่าสมมุติหากนางบ่ยาวนะมึงสิบ่เอาอีบ่ลูกนะ หากบ่คำบ่เอาบ่มัน
บ่เอาก็อย่า
บ่เอาบ่เอาเด้อนางเด้อ
เอา
อ่า
ว้าว
คุ้มไว้
ติดต่อ
วันนี้ก็บ่ต้องเอาเอาออกมาแล้วมันทรมานลูก
ก็ต้องเอามันสามคนแหละนะเฮ้ย
เออเอฟซี ก็บอกว่าบอกนางเด้อแมงข้ามแบบว่าให้นางคุ้มแบบว่า
มัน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 อะไรอย่าง
อ่าเอฟซี
คุ้มกันเนิดเอานะ
เอฟ ซี ก็ถามว่า อันบ่พ่อแบบครอบครัวทุกอย่างนี่เป็นหยังคืออยากเอาลูกนะ
อืม
ห่วยนะเฮ้ย
อืมอย่างน้อยมันก็มีลูกเนาะ
มีมีลูกมีหมู่ปากหมู่เว้าเนาะนาง
แล้วก็อนาคตไปพ่อได้ให้เขาเบิ่งนะพี่น้องถ้าบุญมี
อยากได้นี่ได้เนาะ
ก็แม่มาแล้ว
ก็ลูกเต้าได้เบิ่งเฮาเนาะ
อืม
อืม
อันมีผู้เมียนขี้เมียนเหนียวเมียนซบซะพี่น้อง
อยากได้นี่แหละพร้อมพร้อมเพรียงกันเอาทั้งผัวทั้งเมียบ่ลอย เออ โอ้ย
เดือนที่แล้วมันเดือนเนี่ยแค่ว่าแค่ว่าอีนั่นไงแค่ว่าเดือน
อืม
ก็ก็เอาออกมาบ่แม่นสิคนนี้คนที่สามเลย
อืมอืม
ก็พยายามคุ้มไว้บัดนี้นางเอ้ยออกมาก็ทรมานคันคันว่าเอาถึงที่แบบว่า ไผก็อยากได้อยากได้ดีเบิดทุกคนนั่นแหละในเมืองมันมันบ่
ก็แม่นั่นแหละ
มึง
มันหัก
อ่า
สิกินข้าวบ่เห็นไข่ตลอดอยู่ในที่ข้าวนะ
เป็น เออจะกินข้าวแล้วกัน้
โอ ย
ก็เฮ็ดได้สลูกให้
ว่างไว้ก็มากินที่ร้านเขามันอยู่ก็ได้
มันอยู่อยู่บ่
อ่า
ฮะ
ว่างไว้ก็มากินโลดบ่เป็นหยังดอก
อ่า
อืมป้องไว้โลดไปหากินบ่ต้องอัน
เกิดเดือนสิบเอ็ดถึงเกิดเดือนสิบสองแล้วบ่ทันฮอดเดือน
อันน่ะ
บ่
อืม
บ่ต้องหาเดือน
ทันฮอดคนคนฮอดแล้วบ่จักมันนี่เดือนสี่สิบห้าเนาะ
โดย
พอมันขีดจดไว้วันที่เท่าไหร่ซะ
บ่เว้นซ้ำ
จักเขียนไว้หลายอย่างก็ดอก
<laughs>
คือวันที่สิบสองที่สิบนี่แหละ
อืม ถ้ามันอยู่กับไปปั่นกินข้าวโลดจะไหนเป็นลม
บ่ เออ
คันวันที่สิบก็มันเกิดวันที่สิบนี่
เป็นแรง แล้วบางอย่างยังกะคาลัมว่าซั่นโอ๊ตบ่
ได้จักมื้อละ
ก็เกือบเดือน
กิน
เนาะเกือบเดือนแล้ว
เดือนปลาย
เออขอฮอดแล้วขอ
เออ
เกิดแต่เดือนสิบเอ็ดนี่วันที่สิบห้าเลยเด้เนาะ
เออแม่นแม่น เดือนปลาย
ฮอดเดือนแล้วขอ ฮอดเดือนแล้วนี่
เดี๋ยวพี่น้องสภาพ
เออ มันนั่นน่ะ
แอดแอดแอดอยู่นั่นแหละ
หาในใจพืชคอยนาคนอม
เอาคนข้างคนแงนไปนี่นะมันมันเลี้ยงยากบ่
เลี้ยงยากเลี้ยงยาก
นี่เนี่ยบ่
อืม แง้นเด็กหน่อย
อืม
คันเล็กน้อยแงนเจซายบ่พี่น้องเฮาก็บ่ฮู้
อ๋อทานหมอเพิ่นว่าอัน
พอผู้เฒ่าเพิ่นเว้านะเฮ้ยมันก็เรื่องจริงเลย
เออ ห้าสิบห้าสิบเด้อเพิ่นว่า
หมอเพิ่นน่ะบ่
โอ้
ห้าสิบห้าสิบแน่แน่แน่คอยก็ได้
อืม
เฮาก็เนาะอืม
ใจแม่ทำใจนะคอยนะหายนะแม่มันบ่ได้หายเท่าคอยฉันได้น่ะ
อืม
แม่นบ่ซักยังอ่ะ
เนี่ยบ่จักหยังดอก
อ่า
แม่บ่ซัก
เบิ่งเอาให้แม่ก็
กินก็บ่ได้จ้ำแจ่วบ่เลย
แล้วเจ้าก็บอกกินเอาพักพักหญ้าเพิ่นเอามาให้นะลวกกินเนาะบอกอยู่
น้ำปลาคือบ่จ้ำ จ้ำน้ำปลาบ่ดูกิน
อ่า
มันบ่มักพักบ่หรืออะไร
แต่ไข่กับข้าว
บ่ฮู้จักเฮ็ดกินซ้ำนะ
อืม
มีหยังแล้วก็กิน
ยาก็ให้กินนะทีนี้นะให้ให้กินข้าวพอได้ลูก มีน้ำนม
ให้ลูกมีแห้งเนาะ
อืม
เลี้ยงน้ำนมพอมีเหือมีแห้งเจ้าเฮาก็ซื้อหมูซื้อหยังมาให้
น้ำนมแม่ อืมแล้วยังไง
ผัดใส่ผักกินก็ได้ขัวใส่ผักคันบ่อยากผัด
เราเห็นกินบ่เป็นซะเมยทั้งผัวทั้งเมียว่าจ้ะ
อืม มีพ่อให้เป็นอยู่
เมียนะยันเห็นบ่เป็นซ้ำเนาะ
อืม
มันเป็นอันพ่อน่ะก็ให้ไปทางสางให้ไปน้ำเขาพอได้ใช้
อืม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 
ก็สั้นกับ หาเช้ากินเมื่อแล้วเมื่อกับแต่ถ้ามีลูกกับมันก็หากินเองมันมาเห็นมันมาหาหากลกระปูกบพันเด้
อืม อืม
บามีลูกล่ะ
อ่า
จะไปหาได้บัดนี้เนาะ
อืม
บัดเอาลูกบัดนี้นะบัดทั่วไปไปทางสางมา
อ่า
ก็พอได้ซื้อไปได้เป็นร้อยแล้วมันก็ได้
เออ
ดับแล้วร้อยสองร้อยเนาะเขาหายมา
อืม โดย
อืม
แม่น
แม่น
ไปเป็นลูกน้องเขาเจ้าเฮ้
จังหวะ
อ๋อบางงานก็ได้น้ำเขาเจ้าก็ใจ
เออจ้า
พากันกินข้าวเช้า
เงิน
แกเคยได้อะวะว่าตะกี้นะตะกี้มันมันบ่ติดโควิดนะเขาไปอะนะ
นี่นะ โอ้จนสวยพี่น้องคนสิเพน
เขาไปหาเงินไปตัดอ้อย
เออ
ไปตัดอ้อยแล เขาก็ได้รถเน็ตจังวะก็เจ้าเอามาซ่อนนะคอยก็อยากได้ให้ได้ทางรถ ได้ทางรถพอได้แก่อันนี้ไปเอาแต่น้ำมูมาแก่ แก่เพื่อนแก่รวยยังก็ได้ไปเอาของเขาทางน่ะ
เออ เออ
แล้วก็
เออโหลดห้องเจ้า บ่
ได้ตั้งแต่หัวมันอะไรยังวะเดียวนี้นะ
เออหัวมันห้องเจ้า
ของเขานั่นได้แต่หัวมันนั่นไปไปตัดอ้อยนั่น
เออ
ได้แต่หัวมันของเขานั่นแหละ
อืม
เอาเพิ่นว่ารถเอื้อยว่ารถเจ้า
รถอ้าย
รถเอื้อยรถคอยคอยยู่คันหนึ่งนะของคอยเขาเอาขึ้นไปขึ้นแล้ว
อืม
เออ
ของเพิ่นน่ะไม่ยังดอกมีแต่เท่านั้นแหละ
อืมให้บอยเงียนทะเลาะทะเลาะอยู่
โอ
เงี้ยเท่าไห้ร่จะให้อุ้มให้นะ เอ้ย ให้อุ้มห้อยไปแล้วป้า ก็ให้เมกให้นอนเมก
เอางงเอาลงหมูดูคอบนน่ะมันสิลงอยู่
มันก็บ่ลงแล้วมันอ่อน
เคยแงน
มึงแน่นะพี่น้องก็โตก็เหี่ยวเหี่ยวได้พี่น้อง
เลย มันกระโตก็เหี่ยเท่ากับขี้โพ้โพนี่นะ
โอ ยมึงแน่สิ มึงแน่สภาพนะพี่น้อง
เธอใหญ่เลยเอ้ยเลยใหญ่
เอ๊ะ
พันหัวใหญ่ๆเนาะหัวปากคือใหญ่
เนาะเลย ใหญ่เลยเนาะเฮ้ย
แขนเพิ่นน่ะนะ เอ้ยบักน้อย
มันเต็มเดือนอยู่เอ้ยอันมันมันคลอดก่อนกำหนดบ่คือแนวใด
เขาว่าเขามองเขาก็ว่าอันครบอยู่เก้าเดือน
ครบบ่
ๆอื
หากแต่ว่าท้องเทนี่
ม
มึงแน่สภาพ
คอยจะว่าบ่อยากให้นั่นนี่เป็นหยังเอาเข้าไปชนะ
บ่ได้ผากท้องผากใสเลย
ผัวเนี่ยนะผัวกับผู้จักควมนะนะกับพาเมียไป แบบนี้มันบริกินหยังจังเนาะ แล้วแต่หาลูก
มันพอได้บำรุง
บ่ได้บำรุงนะ
อืม
ไม่ท้องแข็งท้อง
คือว่าใหญ่กว่าเก่าเฮ้ยกะเรา
แข็งบ่เอ้ยแข็งบ่
แข็งแล้วเดี๋ยวนี้ยังไง
คือว่าแห้งใหญ่กว่าเก่ากะเรา
นั่นแหละยังว่าพูดมามาพูดนะ
โอ้ยพี่น้อง
กะเรา คือว่าใหญ่กว่าเก่าเลยกะเราเข้ามาเมื่อนั้นบ่ได้ใหญ่ปานนี้
อ่า
นั่นแหละยังว่าเนี่ยนะ
ตรงนี้พี่น้อง
เป็นอะไร
โอ้ยพี่น้อง
จะเทศอะไรล่ะลูกเอ้ย
ใหญ่อะไรนี่แข้งขาเหี่ยวไปเลย
อ่ะ นี่นะนี่คนแบบง่ายอยู่นะคนอย่างนี้นะ นั่นน่ะนะหัวเธอ
แม่สิจับอาบน้ำก็ย่านลูกเจ็บกับ
ว่าวพื้นเนาะ
โอ้เมื่อวานนี่ให้สาวมาอาบให้สาว
จัก
เนาะเนาะว่าพื้นแต่เฮาไกลหูไกลห่างแต่ว่าใหญ่ออกมากก็สิบ่บ่ค่อยสมบูรณ์นะเอ้ยสิย่างก็
ข่อยได้ เนาะอืม
คันสิย่างก็สิหลายปี
เนาะหลายปีจังสิงาม
เออ จังสิย่างได้
คันคันเธอใหญ่เนาะ
เออคันนั่งก็สิหลายปีเธอจังสิได้
อืม โ
โอ้ย
คนละหน้าตาจบดีเนาะ
อ้ น่าแต่ ดังโด่งอยู่ก็เล่นนั่นนะ
นี่แต่แงนหน้าทางดังคมโอ้ย
อ่า นั่นไรสนะ
หมอบักหลา เอ้ย บุญรอดบ่ลูกเฮ้อ
เรื่องในลูก
ซื้อถ้ามีบุญเด้อเอฟซีสั่งตั้งให้
เออถ้ามีบุญ บ่บักอาม
ว่าพอยังเธอก็มีบุญอยู่ได้
ถ้ามีบุญ
แม่
อ่านเธอออกมาก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาซอยลายเนาะ
บ่ ถ้าบุญม
แม่
ี
ซื้อซะเออถ้าซื้อถ้ามีบุญซะ
ถ้ามีบุญ
อืม
เออนะ
ได้ซื้อแล้ว
จักชื่ออิหยังเขากับเริ่มให้ละเพิ่นกันให้เพิ่นมีสองชื่ออ่ะ
บ่บักอาม
เออ
เฮ้ยยิ้มอีก
บ่ท่านได้ตั้งซื้อให้บ่
โอ้โอ้โอ้สิรุดมือป่านะ
อ่ะซื้อถ้ามีบุญซะ
เออ
พอเอื้อนเอื้อยไปตั้งให้ว่ามีบุญซะ
เพิ่นมีอันนี้ เห็นอีปีน้องจะได้มีฮัมมีอิหยังอยู่บ่นี่นะ
มีอยู่มีทำมีครบเบิดอยู่
อืม อืมอืม
แต่ว่าเธอเป็นนั่นอยู่
น้องมีบุญ เนาะก็ถือว่ามีบุญได้เนาะเฮ้ยเนาะได้ ออกมาก็ยังว่าเออ
ยังอย่างเงี้ยทะเลทะเลอยู่
มีแต่แงน
มอแหนทองมาจากนี่ให้กินน้ำได้ให้มันบอกมันอยู่
นี่อาหารนางบ่นี่อาหารนางจอยบ่นี่ มันสิมีแห้ง
นางเจย
ต้มผักสุเฮาเอา
ยังจอย
นางเจยแล้วนะ
มาให้ ต้มไข่ต้มสุเฮาเอามาให้แหละ
กินแล้วเนี่ย
กินกับ
โอ้
มัน
น้ำปลา
ยจอย
บ่จำจกจำแจ่วอย่างโอ้ย
มันก็บ่มีเหือมีแห้งกันเนาะ
ก้อยอันเจียวพงใส่ปลาแดกบีบักนาวใส่
เฮาเรา ก็ไม่ได้จังให้พาลานพาไปจักยาว่าบำรุง
อืม
ใจยังเขาจะโลกแล้วว่ะ
เดือนหนึ่งจากสองเข็มก็ยังดีเข็มบ่แพงดอกเอ้ย
อืม โอเคหนูเช้าเฮาก็จะหัวอยู่
ในอันป้าเพิ่นอุ้มขึ้นนะพี่น้อง คอยังแงนทะเลทะเล
อยากหัวอยู่นี่นะอืม อืมอืมคอนี่จะแงนทะเลทะเลทะเลนี่นะคอเธอนี่
ข้อเนาะ เป็นยังคือคนคอแงนพี่น้อง
อ่าเขาแงนแต่น่ะเฮ้ยตัวนี้เนี่ยบ่ได้เอาขึ้นได้นะ
ส่วนหัวดูป้าก็ได้
ส่วนหัวขึ้นนี่ก็ หัวเธอก็ไปเอาขึ้นได้เธอ
ขนาดส่วนยังบ่แนมมาเลยพี่น้อง
อืม บ่แนมได้ นี่แน่นะ
อืม
ปกติเล็กหน่อยมันอันนั้นเนาะปกติท่านเล็กหน่อยมันแข็งแห้ง
อ่ามันก็สแงกมาแล้วแหละ
อืมก็สงบไปแล้วอันนี้บ่นะ
อันนี้บิดบิดบิดเลย
มีแต่บิดมีแต่แงนนะเฮ้ยเป็นอะไรก็ พ่อก็เปิดสีมาไปรำทางสางวานคอยกล่าวบ่จักแนวเลยนี่นะ เบิ่งได้แต่หูดูได้แต่ตาเลยนี่นะ สิเฮ็ดอะไรนี่นะ อืม
อืม
เอาไปเบิดเลยผู้ก่อนนะยังว่าเขาบ่ได้เอาไป
เป็นสักยาเนาะ
ลง เอาไปแต่ซักยากันโรคคนนี้
อ๋อ
เอาไปในสว่าง อามาแล้วก็เบิดมื้อนั้นแล้วนะ
บ่
เบิดกลางคืนเราก็นอนเลยมาบ่ายสองพอมันไปปลุก งำหน่อยเบิดแล้วใส่
เออ
เขาก็ว่ามันอยากไงอยู่บักกันนั้นน่ะ
อ๋อ บ่อัน
หากบ่ได้เป็นแนวนี้บ่บ่ได้หลอดบ่
คนนั้นนะบ่ทวนแปดเดือน
เออ
เท่านั้น
ลองไปไข่นะ
คนนี้บ่ได้เป็นนั่นนะคนนั้นนะ
อืม
อันโตใหญ่คนนั้นนะ
หักท้องแท้งบ่ได้ไข่บ่คนนั้น
บ่บ่ได้ใครคนนั้น
ลองธรรมดา
เออ
หักเขาจ้างแต่ว่ามันไข่แล้วก็จะซัก
แต่เฮิงแล้วบ่
หัวอะไรปีเตะไปได้ อ่าประมาณสองปีเนี่ยสองปีปีที่สามได้แบบนี้เล่น
อืม เออ เฮิงเติมเนาะจังได้ก็ห่างเติบนะ
อืม อืม เพราะว่าตัวก่อนมันรู้เด้ มันก็ได้ติดติดนะใช่ไหมเนี่ยแม่นนะมันอยู่ของสามคนเนี่ยลูกมันนะ
อืม อืม
สามคนนี้ได้ อืม
พี่น้องเอ้ยเฮากะสิเก็บภาพบรรยากาศเพียงส่ำนี้พี่น้อง ไปพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้ากับสบายดี